ชื่อซานะคะ อทิตยาตั้งสิริวรกุลค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ทำงานเป็นธุรการกฎหมายอยู่ที่สำนักงานนิติพาณิชย์เจษฎานะคะ ที่บ้านค่ะ เปิดคลินิกเป็นคลินิกแพทย์ค่ะ แล้วก็เป็นคลินิกเกี่ยวกับเสริมความงามเวชกรรมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ที่เลือกซื้อรถมิตซูบิชิมิราจเนี่ยค่ะ จากที่ได้ดูในหลาย ๆ รุ่นในหลาย ๆ ตัวเป็นรถเกี่ยวกับอีโคหรือว่ารถที่มันเล็กอะค่ะ แล้วก็ที่ขับในเมืองได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สนใจเป็นตัวคันนี้ค่ะ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมัน แล้วก็มันตอบโจทย์ที่ความต้องการที่อยากได้ด้วยค่ะ ทั้งตัวเราแล้วก็แม่ ไปดูในหลาย ๆ โชว์รูมค่ะ แล้วก็ดูถามรายละเอียดเกี่ยวกับทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็นิวมิตซูให้รายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะดี แล้วก็เหมือนกับมันตรงตามที่เราอยากได้ด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่ารายละเอียดรถการซื้อการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การดาวน์การผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของรถเนี่ยค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ขับในเมืองเหมือนมิราจหรือว่าขับเหมือนทางแบบทางไกลหรือว่าเป็นรถครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางมิตซูก็จะตอบโจทย์เราในเรื่องนี้ค่ะ ว่ารถแบบไหนใช้กับแบบไหนได้ค่ะ คือมันตรงโจทย์ กับความต้องการของแต่ละคนที่ต้องการอยากได้รถยนต์ไปขับขี่หรือว่าใช้ประโยชน์ใน การทำงานหรือว่าใช้ชีวิตอะค่ะ
ผมในนามตัวแทนของบริษัทนิวมิตซูหาดใหญ่จำกัดนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณอาทิตยาตั้งศิวรกุลนะครับที่เลือกใช้บริการของทางนิวมิตซูนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ